รีบไปเถอะพี่ก๊อตจะมีคนมาเห็น
เฮ้ยพวกเองจะไปไหนอะ
เกือบไม่รอดละ ดีนะที่มันไม่เห็นอะ พี่ก๊อต เราไปไหนดีอะ พี่ว่าจะพาฉันไปดูหนังไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่ก่อนไปดูหนังเนี่ย เราไปหาที่นอนก่อนดีกว่า
บ้านะพี่ก๊อตพูดอะไรก็ไม่รู้
ถึงจะบ้า แต่ก็บ้ารักหนูนาคนเดียวนะ
เวอร์ละ
อ๋อครับครับครับ นี่มันหนูนานี่ เออเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับ
ฉันว่า ก่อนจะไปอ่ะ ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนไหมชุดนี้มันไม่ค่อยสะดวกอ่ะ
อืม ได้สิ งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
ปะ
นะ
พ่อ
พ่อส่งแกไปเรียนทำไมมาอยู่ตรงนี้
พ่อครับ
ใครพ่อแก แกใส่หัวไปเลยนะ แล้วอย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันอีก ไม่งั้นเจอดีแน่ แกก็รู้นี่ลูกสาวฉันอายุไม่ถึง18อยากโดนข้อหาพรากผู้เยาว์นั่นไง ครั้งนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องแกนะ ใส่หัวไปซะ
พี่ก๊อตเดี๋ยวสิพี่ก๊อตอย่าเพิ่งไป นี่พ่อ พ่อไม่มีสิทธิ์มาไล่แฟนหนูแบบนี้นะคะพ่อ หนูจะบอกพ่อให้รู้เลยนะคะ หนูไม่อยากเรียนหนังสือแล้ว สมัยนี้อะไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือก็ได้ อยากรู้อะไรก็แค่หาใน Google หรือดูใน YouTube ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนหนังสือหรอกค่ะพ่อหนูโตแล้วนะคะพ่อ หนูควรมีสิทธิ์ได้ใช้ชีวิตในแบบที่หนูต้องการสิคะ
มานี่เลย
พ่อปล่อยเดี๋ยวนี้นะนี่พ่อจะพาหนูไปไหน
มานี่ มานี่
พ่อ
มานี่เลย
พ่อ หนูเจ็บนะ
แกรู้ไหมว่าการศึกษามันสำคัญแค่ไหน แล้วแกรู้ไหมว่าการทำงานเนี่ยมันลำบากแค่ไหน พ่อจะถามแกอีกครั้ง แกจะกลับไปเรียนไหม
ไม่ หนูจะไม่กลับไปเรียนเด็ดขาด หนูไม่รู้ว่าการทำงานมันเหนื่อยแค่ไหน แต่หนูรู้ว่าการเรียนมันน่าเบื่อ พ่อรู้ไหมว่ามันน่าเบื่อ
ก็ได้ โจ้
ครับหัวหน้า
มานี่ดิ แกหางานอะไรก็ได้ให้ลูกสาวฉันทำ
ได้ครับหัวหน้า
โอ๊ย หมดแล้วเนี่ย โอ๊ยเหนื่อยชะมัดเลย โอ๊ย ไม่ทำแล้วเว้ย พี่ก๊อต
อ้าว มาแล้วเหรอ ได้ข่าวว่าออกจากโรงเรียนแล้วเหรอ ก็ว่าดีละ แต่ว่าก็ว่าพ่อหนูนางี่เง่าไปหน่อยอ่ะ ไม่เข้าใจวัยรุ่นเอาซะเลย ก็ว่าการศึกษามันจะสำคัญแค่ไหนกันเชียว
แกรู้ไหมว่าการศึกษามันสำคัญแค่ไหน แล้วแกรู้ไหมว่าการทำงานเนี่ยมันลำบากแค่ไหน
หนูไม่รู้ว่าการทำงานมันเหนื่อยแค่ไหน แต่หนูรู้ว่าการเรียนมันน่าเบื่อ พ่อรู้ไหมว่ามันน่าเบื่อ นี่พี่ก๊อตอย่ามาว่าพ่อฉันแบบนี้นะ ไหนพี่บอกว่าชีวิตการทำงานมันสบายไง ไม่เห็นเป็นอย่างที่พี่ว่าเลย พอเหอะ ฉันอยากกลับไปเรียนว่ะ
มันก็สบายจริง เชื่อพี่ดิ ถ้าหนูนาไม่เชื่อ งั้นหนูนาไปกับพี่นะ จะได้รู้ว่าความสบายมันเป็นยังไง
ปล่อยแล้วนะปล่อยปล่อย
เฮ้ย ปล่อยคุณหนูนาเดี๋ยวนี้เลยปล่อย
ต้องเป็นใครวะ มายุ่งอะไรด้วยเนี่ย แฟนเขาจะคุยกัน
แฟนเหรอ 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 เฮ้ย ไป ไปใส่หัวไป คุณหนูนาเป็นไรบ้างครับ
ไม่เป็นอะไรค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไรครับ ต่อไปเถอะครับ
แล้วก็ตรงนั้นด้วยเนี่ยตรงนั้นน่ะมันยังไม่เรียบร้อยเลย
พ่อคะ
เดี๋ยวผมหาคนมาจัดการให้นะครับ
มีอะไร
คือว่า หนูขอโทษนะคะพ่อ ที่หนูไม่เคยฟังพ่อเลย ตอนนี้หนูรู้แล้ว ว่าสิ่งที่พ่อพูดมันถูก การทำงาน มันไม่ได้สบายอย่างที่หนูคิดเลย พ่อคะ หนูจะกลับไปเรียนหนังสือนะคะ หนูสัญญา ว่าหนูจะตั้งใจเรียน จะไม่ทำให้พ่อผิดหวังค่ะ
พ่อดีใจนะที่หนูคิดได้ หนูพูดถูกนะ ว่าการเรียนรู้สมัยนี้เนี่ย มันเรียนที่ไหนก็ได้ การเรียนในระบบเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถชี้วัดว่าหนูจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็จริง แต่มันสามารถนำไปต่อยอดความรู้อย่างอื่นได้ เพราะว่าการเรียนในระบบเนี่ยมันยังสำคัญอยู่นะ หน้าที่ของหนูในตอนนี้ก็คือการเรียน เพราะฉะนั้น หนูต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะ หนูรักพ่อนะคะ
พ่อก็รักหนูจ้ะ